ตอนนี้ก็มาถึงราศีกรกฎกันบ้างแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎ ไพ่ที่อาจารย์หยิบขึ้นมาได้จะเป็นไพ่เด็กกับเหรียญ ช่วงนี้ถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎต้องการความช่วยเหลือความเมตตาหรือความเห็นใจจากผู้ใดหรือคนรอบข้าง คุณจะได้รับความช่วยเหลือความเมตตาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง โดยที่คุณ สมใจอยากเลยนะคะ สมใจนึกดั่งใจนึกเลย แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนโสดอยู่ ความรักที่คุณมุ่งหวังหรือความรักที่คุณอยากให้มันเป็นไปตามที่คุณคิด คุณก็จะได้อย่างที่ใจนึกอย่างที่ใจปรารถนา เพราะฉะนั้น แสดงความรู้สึกให้ชัดเจนเลยนะคะว่าคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎกันบ้างดีกว่านะคะ ไพ่ที่อาจารย์หยิบขึ้นมาได้จะเป็นไพ่ Temperance สำหรับไพ่นี้ชาวราศีกรกฎกำลังจะได้รับโอกาสกำลังจะได้มีอะไรดีๆเข้ามา ถ้าหากว่า คนไหนทำงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยน งาน ปรับเปลี่ยนแผนกเพื่อให้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด และสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้น แล้วก็สบายมากขึ้น รวมถึงจะได้โปรโมตตัวเอง ให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนคนไหนที่กำลังรอรองานอยู่ ก็จะมีโอกาสได้เลือกงาน แล้วก็งานกำลังจะเข้ามาหาคุณ ให้คุณได้เลือกมากยิ่งขึ้น และถ้าใครเป็นเกี่ยวกับเจ้าของกิจการงาน ก็จะมีโอกาสเพิ่มพูนกิจการมากขึ้น เพื่อที่จะได้เกิด โอกาสต่างๆ และได้เกิดเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมากขึ้น ดังนั้น ถ้าหากว่าใครเป็นชาวราศีกรกฎ อาจารย์แนะนำให้คุณเตรียมความพร้อมของตัวเองให้ดี เมื่อโอกาสมาถึงคุณจะได้คว้าโอกาสนั้นไว้ได้อย่างเต็มที่และเต็มกำลังค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างดีกว่านะคะ ไพ่ที่อาจารย์หยิบขึ้นมาได้จะเป็นไพ่ The Star สำหรับการเงินของชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้คุณจะเริ่มมีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาหาคุณ จากที่ช่วงก่อนๆหรือช่วงที่ผ่านๆมา เรื่องเงินเรื่องทองของคุณอาจจะไม่ค่อยคล่อง ไม่ค่อยสะดวก ตอนนี้จะมีเงินค่อยๆหลั่งไหลเข้ามา ช้าๆ แต่ก็จะและก็จะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ เตรียมกระเป๋าสตางค์ใหม่มารับเงินรับทองที่จะเข้ามาหาคุณได้เลยนะคะ ถ้าใครใช้กระเป๋าเดิมอยู่อาจารย์แนะนำให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ให้สดใส และ มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้เงินของคุณหลั่งไหลเข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้มาถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ สำหรับไพ่ที่อาจารย์หยิบขึ้นมาได้จะเป็นไพ่สามไม้เท้า ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎจะค่อนข้างคิดในแง่ลบ แล้วก็ชอบมองย้อนในอดีตมากจนเกินไป คิดแต่ด้านลบๆ คิดถึงแต่เรื่องที่ตัวเองเสียเปรียบ คิดแต่เรื่องที่ตัวเองไม่ค่อยมีความสุขและไม่ประสบความสำเร็จ อาจารย์ขอให้คุณหยุดคิดแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติ รวมถึงความคิดขอให้คุณมองโลกในแง่ดีและมองโลกสวยมากขึ้น จะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อ ลองเปลี่ยนความคิดคุณดูนะคะ อะไรดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณเปิดรับกับมันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือสิ่งที่แนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มดีแล้วก็จริงนะคะ แต่อาจารย์แนะนำให้คุณเพิ่มความลื่นไหลให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้น โดยคุณอาจจะไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้เกิดความลื่นไหลและความสว่างไสวให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ